ภาษาแจ๋าหาเอาทงเชียงมั่หาสวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนวันนี้ก็กลับมาพบกับปู่หาเล่าชื่อกันอีกเช่นเคยนะคะวันนี้เราซื้อจะมาสอนนักเรียนในเรื่องของต้องอู้เต๋ะเลี่ยงซื้อต้องอู้เต๋ะเลี่ยงซื้อต้องอู้แปลว่าอะไรคะนักเรียนจําได้ไหมคะเราซื้อเคยสอนไปแล้วเฟยฉาง่าวค่ะต้องอู้แปลว่าสาัตเตอนะคะคำนี้อ่านว่าเตอแปลว่าของเลี่ยงซือแปลว่า คำลักษณะนามค่ะดังนั้นต้องอู้เต่อเลี้ยงสือจึงแปลว่าคำลักษณะนามของสัตว์ค่ะถ้าอยากรู้ว่าวันนี้เราจะไปเรียนคำไหนกันบ้างและลักษณะนามในภาษาจีทนที่ใช้กับสัตว์พูดว่าอะไรกันบ้างเราไปดูกันเลย ราจะไปดูคำลักษณะนามของสัตว์นะคะเรามาดูความหมายของคำลักษณะนามกันก่อนค่ะคำลักษณะนามนะคะคือคำนามที่เอาไว้บอกลักษณะของคำนามที่อยู่ข้างหน้าค่ะหรือเพื่อแสดงลักษณะหรือชนิดของสิ่งนั้นๆให้ชัดเจยนยิ่งขึ้นค่ะมักจะเขียนอยู่หลังจำนวนนับนะคะเช่นกระดาษหนึ่งแผ่นคำว่าแผ่นตรงนี้นะคะก็จะเป็นคำลักษณะนามค่ะหรือว่า ต๊ะหนึ่งตัวคำว่าตัวก็จะเป็นลักษณะนามของคำว่าโต๊ะค่ะคำลักษณะนามตัวแรกนะคะที่เราจะเรียนกันก็คือคำว่าจูจูจูนักเรียนเราเออกเสียงตามเราซื้อสิคะเฟ้ยฉางหาวค่ะ จูนะคะเป็นลักษณะนา,นามที่ใช้กับสัตว์ขนาดเล็กขนาดไม่ใหญ่มากซึ่งเราสามารถอุ้มไหวนักเรียนพอจะเดาออกมาไหมคะว่าจูเนี่ยสามารถใช้กับควาศัพท์หรือสัตว์อะไรได้บ้างอ่าถ้าไม่รู้เราไปดูตัวอย่างที่เราซื้อเตรียมไว้ให้เลยค่ะสัตว์ที่ใช้กับลักษณะนา,นามคำว่าจูนะคะก็จะเป็นตัวแรกคือคำว่า โกค่ะโกหรือสุนัขนักเรียนลองออกเสียงสิคะเฟยฉางหาวค่ะตัวต่อไปคือคำว่าจีจีไก่นักเรียนลองออกเสียงค่ะเฟยฉางหาวค่ะตัวต่อไปคือคำว่าเมาเมาแมวนั่นเองค่ะนักเรียนลองออกเสียงสิคะเฟยฉางหาวค่ะถ้านักเรียนอยากจะบอกว่า สุนัขหนึ่งตัวไก่หนึ่งตัวแมวหนึ่งตัวหรือว่าแมวหนึ่งตัวนะคะเราก็สามารถพูดได้ว่า eju ejugo นั่นเองค่ะ ejugo แปลว่าสุนัขหนึ่งตัวหรือ ejugi ไก่หนึ่งตัวคะ่ะหรือ e j u มา u แมวหนึ่งตัวนั่นเองค่ะก็จะมีสัตว์หลายประเภทน,นะคะที่สามารถใช้กับ eju ได้ ทักเตียนก็นำจำนวนจํานวนก็คือตรงนี้นะคะบวกกับลักษณะนามคือตรงนี้ค่ะนี่นะคะตรงนี้คือจํานวนเราสามารถเปลี่ยนตัวเลขได้ค่ะเช่น1,2,3,4เราก็สามารถเปลี่ยนไปได้เรื่อยๆนะคะอันนี้ก็เป็นลักษณะนามค่ะเช่นเราอยากใช้คําว่าจือเราก็จะเป็นอีจือแล้วก็สัตว์นั่นเองค่ะ ลักษณะนามตัวต่อไปนะคะคือคําว่าเถียวเถียวเถียวนักเรียนแล้วออกเสียงสิคะเฟยฉางเหาวค่ะเถียวนะคะเป็นลักษณะนา,นามที่ใช้กับสัตว์ที่มีลักษณะเลียวยาวจะมีขาหรือไม่มีขาก็ได้ค่ะมาถึงตัวอย่างที่สามารถใช้กับลักษณะนา,นามของคําว่าเถียวได้นั่นเองค่ะเถียวสามารถใช้กับ สัตว์ที่มีลักษณะเรียวยาจะมีขาหรือไม่มีขาก็ได้ค่ะงูเป็นสัตว์ชนิดแรกที่สามารถมองเห็นได้อย่างชัดเจนค่ะงูในภาษาจีนเราจะออเสียงว่าเฉอเฉอเฉอนักเรียนลองออกเสียงสิคะเฟยฉางหาค่ะอันนี้นะคะปลาเราซื้อเครอสอนไปแล้วจะออกเสียงยากนิดนึงออาเสียงว่ายี้ยยี้หย,ยียลองออกเสียงสิคะ เฟ่ยฉางหาวค่ะถ้าเราจะพูดว่างูหนึ่งตัวเราสามารถพูดได้ว่าอีอีเถียวเฉออีเถียวเฉออีเถียวเฉอหรือว่าจะบอกว่าปลาหนึ่งตัวก็พูดได้ว่าอีเถียวหยีนะคะอีเถียวเฉออีเถียวหยีก็คืออีเถียวเฉองูหนึ่งตัวอีเถียวหยี หนึ่งตัวนั่นเองค่ะลักษณะนามตัวต่อไปนะคะคือคำว่าผีผีผ,ผีนักเรียนเราเออกเสียงสิคะเฟยฉางหหาวค่ะผีนะคะเป็นลักษณะนามของม้าและสัตว์ตระกูลม้าเท่านั้นค่ะม้าในภาษาจีนเราเออกเสียงว่ามา มามาเักเ,เรียนแออกเสียงสิคะเฟ้ยฉางเหาค่ะดังนั้นถ้าเราอยากจะพูดว่าม้าหนึ่งตัวเราสามารถพูดได้ว่าอีผีมาอีผีมาผีกับมานะคะเสียงสามท้งคู่ดังนั้นเราจึงต้องเปลี่ยนคำว่าผีเป็นผี หมาหนึ่งตัวเราจึงพูดได้ว่าอีผีหมานักเรียนเราออกเสียงสิคะเฟย์ฉางหาวค่ะนามตัวต่อไปนะคะเราจะใช้คำว่าโถโถโถนักเรียนเราออกเสียงให้เราซื้อฟังเลยค่ะเฟย์ฉางหาค่ะโถเป็นลักษณะนามที่ใช้กับสัตว์ที่มีขนาดค่อนข้างใหญ่นะคะยกตัวอย่างเช่น ตัวอย่างของศัพท์ที่สามารถใช้กับคำว่าโผได้นะคะตัวแรกนะคะคือคำว่าจูจูจูหมูค่ะนักเรียนลองออกเสียงสิคะเฟ่ยฉางหาค่ะตัวต่อไปเราเคยสอนไปแล้วคำว่าต้าเซียงต้าเซียงต้าเซียงนักเรียนลองออกเสียงสิคะเฟ่ยฉางหาค่ะตัวสุดท้ายที่เราสืออย่ยกตัวอย่างนะคะคือ เสือเสือในภาษาจีนเราเออกเสียงได้ว่าไงคะเราซื้อคยสอนแล้วเฟ่ยฉางหาค่ะเราเออกเสียงได้ว่าลาหฮูล่ลาหฮู่ลาหู่เสียงสามเสียงสามเจอการต้องเปลี่ยนเสียงด้วยนะคะอย่าลืมคะ่ะจูจูหมูตาเซียงช้างลหลาหู่เสือถ้าเราอยากบอกว่าหมูหนึ่งตัวเราสามารถพูดได้ว่าอี้โถ อีโถจูช้างหนึ่งตัวพูดได้ว่าอีโถ้าเสือหนึ่งตัวพูดได้ว่าอีโถลาวหูค่ะลักษณะนามตัวต่อไปนะคะคือคำว่าเฟิงเฟิงเฟิงนักเรียนเราออกเสียงสิคะเฟยฉางห่วค่ะเฟิงนะคะเป็นลักษณะน้มที่ใช้สำหรับอูดโดยเฉพาะเลยค่ะ อูนนะคะในภาษาจีนเราสามารถพูดได้ว่าลั่ถัวลั่ถัวลั่ถัววัวเรียนล้ออกเสียงสิคะเฟยฉางหาวค่ะอูนนะคะเร,เราจะใช้ลักษณะนามว่าเฟิงค่ะถ้าเราอยากบอกว่าอูนหนึ่งตัวเราสามารถพูดได้ว่าอี้เฟิงอี้เฟิงลั่ถัวนั่นเองค่ะ อีเฟิงลั่ถัวแปลว่าอูดหนึ่งตัวค่ะที่เราได้เรียนคำลักษณะน,นามของสัตว์กันแล้วนะคะเรามาเรามาทำการเรียกสีเรียกสีหรือว่าทบทวนกันเลยดีกว่าค่ะคำแรกนะคะอ่านอาาาาอกเสียงว่าเฟยฉางห่าวค่ะอ่านออกเสียงว่าเถียวใช้กับสัตว์ลักษณะใด,ดคะเฟยฉางห่าวค่ะใช้กับสัตว์ที่มีลักษณะเรียวยาวซึ่งจะมีขาหรือไม่มีขาก็ได้ค่ะ คำที่สองนะคะออกเสียงว่าเก่งมากค่ะคำที่สองคะ่ะออกเสียงว่าเฟิงเฟิงใช้กับสัตว์ชนิดใดคะเฟืงฉางหาวค่ะเฟิงนะคะ,ะ,คะเป็นลักษณะนามที่ใช้สําหรับอูนโดยเฉพาะค่ะตัวที่สามค่ะคือคําว่าเก่งมากค่ะคําว่าจือจือจือใช้กับสัตว์ประเภทใดชน,นิดใดคะเฟืงฉางหาวคะ่ะ จูนะคะเป็นลักษณะนามที่ใช้กับสัตว์ขนาดเล็กซึ่งเราสามารถอุ้มไหวค่ะตัวที่4คํคำว่าเฟ้ยฉางหาวค่ะคำว่าผีผีผีนะคะเป็นลักษณะนามของม้าและสัตว์ตระกูลม้าค่ะตัวสุดท้ายอ่านว่าเฟยฉางหาวค่ะอ่านว่าโถโถโถนะคะเป็นลักษณะนามที่ใช้กับสัตว์ที่มีขนาดค่อนข้างใหญ่ค่ะ ที่เราซื้อได้สองคำลักษณะนามของสัตว์ไปแล้วนะคะได้เลี่ยนสีไปแล้วมาถึงจั่ยเย่จั่วเย่ก็คือการบ้านนะคะการบ้านของเราซื้อมี1ใบซึ่งด้านบนจะเป็นใบความรู้เรื่องลักษณะนามของสัตว์ซึ่งนักเรียนสามารถมาศึกษาเพิ่มเติมในใบความรู้นี้ได้ค่ะด้านล่างก็จะเป็นแบบฝึกหัดคําชี้แจงนะคะเราซื้อบอกว่าให้หนักเรียนโยงเส้นจับคู่ลักษณะนามของสัตว์มาใส่ให้ตรงกับสัตว์ที่กําหนดให้นะคะ นังซือก็จะมีรูปภาพมาให้แล้วก็จะมีคําศัพท์มาให้นักเรียนโยเส้นให้ถูกนะคะว่าสัตว์ชนิดใดใช้กับลักษณะน,าม,น,นา,ามชนิดลักษณะนามชนิดใดให้ถูกต้องนะคะแล้วก็ระบ,บายสีมาให้เราซื้อด้วยได้ยิ่งดีเลยค่ะถ้านักเรียนคนใดไม่เข้าใจสามารถสอบถามเราซื้อได้ตลอดเวลาเลยนะคะ